สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พ้อกันย่ำคำย่ำแรงครับมื้อนี้พอสอพาพี่พาน้องมา วัดดงนาเพลินครับมาตามแนวทางต่องวดครับแนวทางงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ที่วัดป่าดงนาเพลินครับพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนะครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็มาหอดมาถึงวัดเพิ่นแล้วก็บ่ฮู้สัญญาณเป็นยังไงเนาะครับพี่น้องครับ เอาตามพศมาครับเดี๋ยวสิพาไปกราบนมัสการพระอาจารย์ท่านเนาะครับ กราบนมัสการครับอาจารย์
พุ่นเพิ่นซ่อนบักหุ่งปิดเอาแน่
บ่เห็นโดน
ไปปั่นพี่น้องเขาตำบักหุ่ง
จังว่าบอกพี่น้องเพิ่นเบิ่ง คงไม่ต้นดก
หุงบ่อึดบ่อยาก
ปลูกชะโนดหินแห่เนาะ
ได้ใส่ปุ๋ยอยู่บ่ครับอาจารย์
บ่นี่ล่ะก็ปลูกชะโนดหินแห่ไว้นี่ล่ะเพิ่นก็ตัดหญ้าเอา
อืม
มันมันเป็นหินแห่ก็ไคอยู่แต่ว่าไปปลูกใส่หม้องดินแท้ๆมันตายเด้อบาด ล่มหมดทั้งพุ่นทั้งพุ่นทั้งสวนทั้งในล่มหมด
ทั้งฮ้อนทั้งยุ่ง
เออเนาะ เลยเนาะ
งวดที่ผ่านมา
มันมาออกละมันมาออกเลขเพื่อนบ้านเนาะ
อืม
แปดสี่เนาะ
ครับ
อันผู้เขาเจ้าจักดึงหน้าดึงหลังเพิ่นก็ได้อยู่ตัวล่ะ
บ่
มีแม่โยมเมียบ่กับ คณะเพิ่นมื้อวานเพิ่นก็มายามอยู่
อืม
อู้นอยู่ศรีสะเกษพุ่นน่ะ
เพิ่นโชคมานำบ่จ้าอาจารย์
แม่นอยู่ศรีสะเกษไกลเด้เพิ่นก็ได้อันเลขใหญ่ก็ได้เลขอัน มันถูกสามตัวบ่เลขหนึ่งสองห้ามันออกสองห้าบ่นั่นฮานอยมันถูกหลายเที่ยว
โอ้ถือค่าน้อย
อืม
บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า อื้อ เพิ่นเบิ่งคลิปเราก็เอออาจารย์เพิ่นเว้าแต่เรื่องรถเพิ่นก็สับเลขรถเพิ่นซื้อได้เป็นหยังว่าซั่นเขาเจ้าเว้ากันเนาะ
อืม
เจ้าเลยสับเลขรถซื้อเขาเจ้าก็ได้ผู้ละแหน่อยู่ก็พอได้ขึ้นมายามกันนั่นล่ะ
ครับ อืม
เออ พอได้ขึ้นมายามกันเพราะเขาเจ้าก็ได้อยู่สี่หกก็ ก็ว่าเลขรถหมาเลขรถเฮงอยู่นี่ล่ะเนาะ
นี่เลขรถ ทะเบียนรถเฮงนั่นแหละเนาะ
แม่นเออทะเบียนรถเฮงอยู่ ก็ได้ก็ก็พอได้นำอยู่เออ
อืม
แล้วกัน เออเนาะ อืมตัวหนึ่งแมวนอนอยู่เทิงพู้น
อืม
ยามคืนหลายแมวป่า
บัดนี้ต่องวดนี่อาจารย์ท่านฝันไปครับ
การเรื่องฝันมันก็บ่ทันฝันแต่ว่าไปขอนำย่าไปยามมื้อเช้าผมบ่จักว่าเขาเจ้าสิมายามเนาะ เออไปขอหาน้อยพี่น้องกันนะว่าซั่น ก็เลยเอาขึ้นมาเลขใหญ่นำมาขอต้นไม้ใหญ่เพี้ย
โอ้ขอเด็กไงนำขอแล้ว
เออ บาด แม่นบาดยามมันบ่ายๆมาสิฉันเพลให้เจ้ามันโทรมาเขาเจ้า ซื้อชุดมาถวายย่าเขาเจ้าโอ้หมานอยู่ดีเนาะชุดเขาเจ้างามงามเขาเจ้าซื้อมาแหม
ครับ
ก็สิได้หลายเติบอยู่ล่ะเขาเจ้าจั่งซื้อชุดมาเนาะ
โอ้เพิ่นเอา
แต่ว่าเลขฮานอยน่ะมันถูกร้อยคูณร้อยถูกสามตัวว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
โอ้หลายเด้อร้อยคูณร้อยสามตัวเป็นเท่าใด
ครับ
แต่ว่าก็ลงทุน ลงทุนหลายคือกันละ
ครับครับ
ก็ธรรมดานะการการ
เพิ่นเพิ่นโชคหมานอยู่
การ เออการหมุนมันก็ต้องมีการลงทุนเนาะ
ครับ
เออการโชคการหมานต้องก็มีการลงทุนเบิดล่ะคันบ่ลงทุนเนาะก็ บ่ได้หยังเดะเนาะเออ
บ่แล้ว
ก็เลยว่าโอ้เอาใส่ไว้เป็นเลขเอาใส่ไว้เป็นแนวทางเลขใหญ่ก็น่าเดี๋ยวมาบอกกับย่าขอกับย่าแล้ว ตอน เที่ยงเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ไปให้จุดให้อีกบัดนี้ <laughs> ให้จุดให้แหน่
ครับ
อันไม่แนวเขาเจ้าก็ได้พาเขาเจ้าลงไปเขาเจ้าซื้อหมากไม้หมากไหลมาถวายย่านำ ซื้อชุดมาถวายนำโอ้
อืม
เออเดี๋ยว
ให้ว่าย่าได้ชุดใหม่แล้ววันน่ะไป
เดี๋ยวคัน แม่นเดี๋ยวคันเพิ่นโทรมาหาหน้าสิโทรไปเอาดอกเพิ่นว่าสิกลับมาใหม่อยู่เพิ่นว่าสิซื้อมาหลายๆอยู่หมากไม้หมากไหลมาถวายย่าหลายๆอยู่บาดนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ย่างไปหม้องใดมีแต่หม้องหม้องขนคิงลุกว่าซั่นเพิ่นว่าเอือย่างไปหม้องใดแต่หม้องขนคิงลุกเขาเจ้าก็สิ
อ ม
นั่นอยู่ตั่ว เออ ก็ได้พอเพิ่นก็ถวายไว้ก็พอได้ซื้อน้ำมันนั่นล่ะนั่น
ครับ
เอ่อ ยี่สิบลิตรซาวลิตรนั่นล่ะเออก็ดีแล้วเป็นบุญเป็นกุศลแล้วเนาะโยมพ่อเนาะเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็มาเห็นวัดเราอยู่มันใกล้ๆเนาะ
แม่น
<laughs> เออ อยู่ศรีสะเกษพู้นมันใกล้ๆเนาะมันมาว่านนี่แต่ว่าแนวทางของเพิ่นเอาแนวทางตัวนี้ก่อน
ครับ
อั่นฝันไว้ทีหลังเนาะแต่ว่า
ครับ
เออ เบิ่งดู
อืมแนวทางที่จุดธูปเมื่อวานนี่บ่
อืม แม่นขอให้นำย่านั่นล่ะ
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะ
รัฐบาลไทยนำก็ได้เพราะว่าขอนำย่า
เลข อืม
แต่ว่าขอนำย่าเดะ เออ
ขอน้ำยาอยู่ต้นตะเคียนผมบอกอาจารย์
เออ อันทางใต้นั่นผมไปผมไปจุดแต่เช้าผมว่าขออั่นฮานอยหั้นเด้ เพิ่นก็เลยว่าได้เว้ากับปู่กับย่าแล้วก็เอาเอาใส่ตัวใหญ่โลดนำโลดหั้นเด้มันก็งามอยู่เดะล่ะเนาะ
ครับ ครับ
เออ ว่าได้เว้ากับปู่กับย่าแล้วก็เลยว่า
หนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปดนี่บ่อาจารย์
แม่นอั่นจุดแต่เช้านี่ผมเขาลงไปจุดแต่เช้าบัดจุดแล้วแล้วมันมาเล่นอยู่
พี่น้องเพิ่นมา
พี่น้องเพิ่นมาเขาเจ้าซื้อชุดมาถวายย่า
เพิ่นโชคหมานนำ
แม่น โชคหมานนำเขาเจ้า
อันนี้จุดธูปขอต่องวดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น อืม มันสิเป็น บางทีก็เป็นแปดก็ได้ เป็นคือเลขแปดนี่ล่ะก็เลยเอาก็เลยมาเขียนให้ฟังพี่นำอันนี้ โอ้ยกฐินก็บ่มีจักเที่ยบ่มีบุญนำเขาเจ้าเด้เดี๋ยวนี้
อยู่นี่บ่มีกฐินบ่อาจารย์
เออ ผู้ใดมีศรัทธาก็มาหาได้เด้อมาเบิ่งซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มาเบิ่งซะก่อนสิช่วยอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างได้เนาะ บ่มี บ้านเขาเจ้า เฮ็ดสามวัดว่ะทางพุ่น ทางพี่เขาเจ้าก็สิมาหาอยู่ดอกก็จักสิเฮ็ดยามใดก็ทางพุ่นแล้วพู้นตั่ว ลูกหลาหมู่เด้
ครับ
<laughs> เกิดก่อนหมู่แต่ว่าเป็นลูกหลาหมู่
อืม
<laughs> วัดก็ได้ นี่ก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
ครับ
ญาติโยมเพิ่นก็หลายคนเพิ่นบ่แม่นคนผู้เดียวเนาะพ่อเนาะ อันมันคนผู้เดียวก็เฮ็ดมาหม้องเดียวแล้วโลดนั่นแหละ
หกเก้าเก้านี่เลขญาณบ่ปู่เอ่ออาจารย์
แม่นหกเก้าเก้า เออเลข จุดตอนฉันเพลแล้วพาเพิ่นลงมา เออ มันจอดกันเลขมันเลขหกมันจอดกันสิเป็นแปดก็ได้สิเป็นหกก็ได้ก็แล้วสองอย่าง
แล้วสองอย่างเลยติอาจารย์
<laughs> เออ
หกเก้าเก้าแม่นบ่
แม่น
หนึ่งแปดศูนย์นี่จุดก่อนบ่ครับ
ครับหนึ่งแปดศูนย์จุดก่อนจุดนี้ผมไปลงไปจุดยามมื้อเช้าผู้เดียวหั่นล่ะ
อืม จุดมือเดียวกันนั่นละ
อือมี แม่นมีมื้อวานนี่
อันนี้โยมมาเพิ่นเลยว่าจุดให้อีกแหน่ว่าซั่น
เอฟซี เพิ่นนั่นมาว่าให้ไป อัน ก็ไปขอน้ำยาให้แหน่เห็นเขาขอให้เขาเจ้าคือแม่นแท้ว่าซั่น ก็เลยลงไป ขอน้ำยาให้แหน่ว่าซั่นเห็นเด็กก็สิเห็นก็ว่าเขาเพิ่นได้อันเขาเจ้าได้นำหั่นล่ะเนาะ
ครับ
ซุม เขาเจ้าอยู่ทางไกลเด้ อือ อยู่ทางไกลเพิ่นก็สิโทรมาให้ไปจุดธูปให้แหน่ก็เลยไปจุดแต่เช้า บัดนี้ก็เลยช่วง สิฉันเพลนั่น <laughs> เพิ่นโทรมาว่าสิมายามว่าซั่น <laughs>
เป็นไม่เลย
เออมาอีหลีเออ มายามอีหลี ซื้อชุดมาพร้อมชุดมาถวายย่าพร้อม ยังบ่รู้จักว่าเพิ่นหมานหลายปานใดเด้เพิ่นมาฮอดวัดวัดเพิ่นจั่งเว้าสู่ฟัง <laughs>
อืม
เออก็สาธุนำเนาะเพิ่นอยู่ไกลเพิ่น
เพิ่นหมานหลายอยู่แม่น
ครับ
เออ
บ่จ้าอาจารย์
ให้ใช้น้อยให้ใช้หลายก็บ่เป็นหยังเพิ่นมายามเพิ่นมาเห็นวัดวาอารามเราเพิ่นสิชวนหมู่มาดอกบาดนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่น
เออหาหน้าเพิ่นก็ว่าสิมาอยู่ เพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นสิชวนหมู่มาดอกบ่ยากดอกบาดนี้ อยากได้หลอดไฟใส่ออกพรรษาอยู่ดอก
ครับ
เออพอได้ติดติดอ้อมโบสถ์แหน่ผมว่า
เฮ็ดอ้อมโบสถ์ติ
เออติดอ้อมโบสถ์
อืม เอาว่าอาจารย์ก็บอกบุญพี่น้องไปโลดหาเทพผู้เพิ่น
ก็ อืม แม
ฟังอยู่เพิ่นอ่ยากมา
น
ร่วมทำบุญ
แม่นอยากได้หลอดไฟมาใส่อ้อมโบสถ์ อืมพอได้เขาเจ้า
หมายเลขโทรอาจารย์ตัวใดก็คือศูนย์
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสองเจ็ดเจ็ดสามห้า พอได้อั่นหลอดไฟใช้อั่น โบสถ์เนาะเขาเจ้ามาแห่เทียนมันมาหน่อยมาหลายก็เพราะมันหุ่งเนาะ
ครับ
<laughs> อืม
เจ็ดเจ็ดสามห้าเอาผู้ใดมีศรัทธาก็โทรมาเด้อพี่น้อง
อืม
โทรอาจารย์โดยตรงเลย
อืม
โทรหาอาจารย์ได้เลยตลอดเวลา
สู้สู้บ่สู้ก็เฮ็ดได้คือเก่าคันยายเป็นตาเมียก็เอาหลานอั่น หลานก็เอายายออกมาเคี่ยวหมาก บักอ้วนอ้วนน่ะผู้ชายแต่กี้ล่ะ เอื้อยพาไป
เอาเพื่อนเลขมากเลขชอบตัวใดขออาจารย์งวดนี้ที่ไปจุดธูปมา
ก็ซุมก็ซุมขีดไว้นั่นล่ะพ่อสองตัวขีดไว้ มันมีเลขมันมีเลขสอง
หกเก้าเก้า
ตัวใดหือ
เออ
เลขสองตัวมีคู่ใดที่อาจารย์มักครับบ่เห็นขีดครับ
เออ แปดเก้ากับหกเก้านี่แหม
แปดเก้ากับหกเก้าที่ครับ
เออแปดเก้ากับหกเก้า
เอ้า
แปดเก้าบ่มี
แปดเก้าคือบ่มีอยู่ของเฮา
อันมันเป็นธูปมันสิเป็นหกมันก็บ่มันมันมันขอดใส่กันน่ะโยมแม่ผมเลยเขียนเลย
โอ้เอาเอาเอาแปดเก้าเดี๋ยวสิเขียนไปให้เพราะว่า
อันนี้หกเก้า
อืม
หกเก้ามันมีอยู่แล้วยังแต่แปดเก้า
สิไปลบหยังกันเขียนแล้วตืมโลด
บ่ได้ลบ
ว่าประธาน
เพราะอาจารย์เพิ่นว่า
สิเน้น
สิเน้น
เรามักแปดเก้าว่าซั่น
อืม อ่าเขาเจ้าประทา
เด้อเด่นป่านยังเอาโลดบาดนี้
ย้านเพิ่นว่ามันละ
มากให้แล้ว
ย้านเพิ่นว่ามันหลายโต
หกเก้ากับแปดเก้า
แต่ว่าเลขรถก็เป็นบุญเป็นคุณ